บางท่านคงเคยได้ยินนิทานเซนที่เขาเล่าถึงการดูจิตที่ได้เคยพูดตอนท้ายให้ฟัง เขาก็เขียนเป็นรูป เริ่มแรกก็เป็นรูปของ สมมติเป็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนครุ่นคิดแล้วก็มอง เขาครุ่นคิดเรื่องอะไร ก็ครุ่นคิดเรื่องชีวิต คนมีปัญญาจะไม่ค่อยคิดเรื่องอื่น ชีวิตคืออะไร ชีวิตมันมาจากไหน ชีวิตมันเป็นยังไงทำไมมันจึงต้องเป็นอย่างนี้อย่างที่เป็นอยู่ร้อนร้อนหนาวหนาว ชีวิตนี่มันคืออะไรมันมาจากไหนแล้วเขาไม่ยอมปล่อยความคิดนี้เลยคือเขาคงคิดจดจ่ออยู่กับเรื่องนี้แม้จะทำอะไรอย่างอื่นก็ไม่เว้นการคิดเรื่องนี้ เพราะเขาเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วในภาพนั้นก็พอเขาคิดคิดคิดไปเป็นภาพที่สอง ก็เริ่มเห็นรอยเท้าปรากฏบนพื้นดินนี่เขาทำเป็นอุปมาก็ต้องมีรูปรอยเท้าปรากฏบนพื้นดิน ในคนนี้ก็เริ่มดีใจว่ามันมีลู่ทางแล้วไอ้ที่เรากำลังคิดว่าชีวิตคืออะไรมันมาจากไหนทำไมจึงต้องร้อนร้อนหนาวหนาวทำไมจึงต้องเป็นทุกข์สาเหตุของความทุกข์เนี่ยมาจากไหน ก็เริ่มเห็นรอยเขาก็ยิ่งแกะรอยนั้นใหญ่ไม่ยอมปล่อยให้รอยนั้นลบเลือนด้วยการคิดในจุดนั้นยิ่งขึ้นเพราะเชื่อว่ามาถูกทางแล้วจึงมองเห็นรอย พอรูปที่สามก็ปรากฏเห็นบั้นท้ายของเจ้าวัวตัวหนึ่งสีดำมืดสนิทเลย ในคนนี้ก็ยิ่งแน่ใจใหญ่ว่าวิธีการศึกษาใคร่ครวญของเรานี่ถูกต้องแน่ทีแรกเห็นแต่รอยเท้าตอนนี้เห็นตัวแต่ยังไม่เห็นหมดทั้งตัวเห็นเพียงบั้นท้ายของมันเขาก็ตรงเข้าไปเพื่อที่จะจับ ไอ้เจ้าตัวนี้ให้ได้แล้วก็พยายามคาดคั้นเรียกว่าจะจับให้มั่นคั้นให้ตายจะไม่ยอมปล่อยในเรื่องนี้ก็จะจอคิดคิดคิดต่อไปรูปต่อไปก็เห็นทั้งตัวเลยเป็นวัวดำมืดเลย คือแสดงถึงความเป็นวัวป่าวัวเถื่อนแล้วก็พยศร้ายเกเรดุร้ายด้วย พร้อมที่จะขวิดไอ้เจ้านายคนนี้ให้ตาย ในภาพนั้นก็ ปรากฏว่าพอในคนนี้เห็นเจ้าตัววัวเต็มที่แล้วท่าทางมันดุร้ายอย่างนั้นก็เตรียมเข้าต่อสู้รับมือกับมันเต็มที่เหมือนกัน ก็มือเปล่าเนี่ยแต่ว่าคงจะใช้กำลังความสามารถอย่างสุดกำลังเพราะเขารู้ว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเขาขืนไม่เอาชนะไอ้เจ้าวัวตัวนี้ให้ได้เขาจะต้องถูกมันฆ่าตาย ไม่มีหนทางเลือก เราจะยอมให้มันฆ่าตายหรือเราจะฆ่ามันซะก่อน ฉะนั้นในภาพนั้นก็เป็นภาพของการต่อสู้กันอย่างถึงพริกถึงขิงระหว่างเจ้าวัวป่า ตัวนี้ที่พร้อมจะขวิดให้ตายกับคนคนนั้น ก็สู้กันจนกระทั่งผลที่สุดเขาก็จับไอ้เจ้าวัวตัวนี้ได้อย่างชนิดที่มันดิ้นไม่ได้ แล้วก็จับแล้วเขาก็ยึดมันไว้ให้มั่นคือหมายความว่าควบคุมบังคับมันไว้ให้มั่นไม่ให้มันมีหนทางหนีได้ แล้วก็พยายามฝึกมัน ฝึกมันจนกระทั่งมันค่อยๆเชื่องเข้า ผู้เขียนภาพเขาก็ทำภาพสีตัววัวที่ทีแรกออกมาดำมืดทมิฬนะฮะก็ค่อยๆเป็นสีจางลงจางลงจางลงจนกระทั่งมองดูขาวขึ้น แล้วในคนนี้ก็สามารถขึ้นหลังวัวได้ขึ้นนั่งบนหลังวัวป่าตัวนั้นได้มีหนำซ้ำยังเป่าขลุ่ย บนหลังวัวตัวนั้นได้อีก จากนั้นไป วัวตัวนั้นก็ไม่มี เขาก็ปล่อยตัววัวนั้นไป นั่นก็คือความรู้สึกหรือความรู้ที่เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นข้างในว่า ถ้าขืน ยังมีตัว แม้ว่าจะเป็นตัวที่ขาวแล้วเป็นตัวที่ดีแล้ว แต่มันก็ยังมีความยึดมั่นถือมั่นแห่งความเป็นตัวตนอยู่นั่นเอง เพราะว่า ผู้ฟังก็คงจะรู้ได้ว่าที่มองเห็นทีแรกนั่นน่ะเป็นไอ้รูปวัวตัวดำมันน่ะ มีจิตป่า ที่ดุร้ายเหมือนอย่างเจ้าวัวตัวนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่เราเริ่มดูจิต ในการปฏิบัติของหมวดที่3เนี่ยเราอาจจะพบจิตในลักษณะเหมือนวัวป่าดุร้ายพร้อมที่จะดื้อดึงไม่ยอมสู้กันถึงที่สุด ก็ต้องสู้กับมัน นั่นก็คือหมายถึงจิตที่ยังไม่ได้ฝึกเลยจนกระทั่งฝึกไป ก็เป็นจิตที่เกลี้ยงเกลาดีขึ้น จึงได้ขึ้นไปนั่งหลังมันแล้วก็เป่าขลุ่ยได้ แล้วเขาก็เกิดความสำนึกขึ้นมาในใจว่าแต่ถ้าหากว่ายังมีการยึดว่าจิตนี้เป็นของเรา มันก็ยังไม่หมดสิ้น มันยังมีความยึดมั่นคืออุปาทานอยู่นั่นก็หมายความว่าอวิชชาเนี่ยยังมีอยู่ในจิต ผลที่สุดเขาก็ปล่อย จิตคือปล่อยการยึดมั่นถือมั่นว่าจิตมีตัวมีตนนั้นมันก็มีความว่าง แล้วเขาก็ศึกษาค้นคว้าต่อไปจนกระทั่งกำจัดสิ่งที่จะเป็นธุลีหรือเป็นละออง แห่งกิเลสหรือนิวรณ์หรืออนุสัยแม้แต่อาสวะก็ไม่ให้เหลือหลอ จิตนั้นก็มีแต่ความว่าง เป็นความว่างเป็นรูปวงกลมว่างสะอาดเกลี้ยง เกลี้ยงจากอะไรเกลี้ยงจาก ความโลภความโกรธความหลง เกลี้ยงจากตัณหาความอยากโน่นอยากนี่ เป็นโน่นเป็นนี่ว่างจากอุปาทานยึดมั่นถือมั่นโดยเฉพาะในความเป็นตัวตน แล้วก็อวิชชาไม่สามารถจะเข้ามาครอบงำได้อีกเลยจิตนั้นจึงเป็นจิตที่เป็นอิสระ ว่างจริงแต่เป็นจิตที่บริสุทธิ์ว่องไวตั้งมั่นมั่นคงพร้อมที่จะทำการงานทุกอย่างทุกประการ แล้วก็เป็นจิตที่พร้อมอยู่ด้วยสติสมาธิและปัญญา และหลังจากที่ <coughs> ในหนุ่มคนนั้น ใช้เวลา ชื่นชมกับ ผลงานของความสะอาดสว่างสงบที่ตนสามารถพัฒนาได้แล้วเขาก็ออกไปแจกของส่องตะเกียง <coughs> คือช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ฉะนั้นนี่ก็เป็น นิทานเซนที่เขาเล่าถึงวิธีการศึกษาจิตดูจิตมันต้องสู้กันอย่างนี้ ถ้าหากว่าสู้ไม่ชนะ ก็ถูกจิตนี้ดึงเข้าป่าเข้ารกหลงทางไป เหมือนกับ <coughs> นิทาน1 นาทีของท่านอาจารย์สนโมก ที่ท่านเล่าว่า มีนายคนหนึ่ง ก็ขึ้นขี่ม้า แล้วก็ ควบม้าตะบึงไป สองข้างก็ผ่านคนที่เขาเดินถนนอยู่สองข้างทางเขาเห็นในคนนี้ขี่ม้าหน้าตั้งไปเขาก็ถามจะไปไหนวะจะไปไหนนั่นน่ะ นายคนบนหลังม้าก็ตอบว่าไม่รู้โว้ย แล้วแต่ม้าโว้ย นี่ก็หมายความว่าอะไรไอ้ม้าที่ขี่นั่นคือม้าชื่อว่าอะไร จะให้ชื่อม้าตัวนี้ว่าชื่ออะไร ม้าอวิชชา มันชื่อม้าอวิชชา คือสภาวะของจิตที่ปราศจากความรู้ในสิ่งที่ควรรู้ เพราะฉะนั้นมันก็พาแล่นตะบึงไปเรื่อย ไม่รู้จะไปไหนเข้าป่าไผ่เข้าป่าชัดหรือว่าลงเหวหรือว่าขึ้นภูเขาสูงแล้วก็จะตกลงมาแข้งขาคอหักตายไม่รู้ มนุษย์ส่วนมากก็ขี่ม้าอวิชชาพามันให้มันพาห่อตะบึงไปตามมิจฉาทิฏฐิ เข้าเป็นเหยื่อของกิเลสตัณหาอุปาทาน ลงเอยด้วยอบายมุขการเบียดเบียนทั้งปวงเพราะความเห็นแก่ตัวเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นใครถามจะไปไหนไม่รู้แล้วแต่มาจะพาไปเป็นคนมีปัญญาแต่ไม่สามารถจะควบคุมจิตได้ ก็จะต้องเข้ารกเข้าพงอย่างนั้น ฉะนั้นการศึกษาธรรมชาติของจิตจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องพยายามศึกษาจนทั้งรู้จริงรู้ธรรมชาติของมันแล้วก็ รู้วิธีคือรู้ทางหนีทีไล่ว่าจะพัฒนามันอย่างไร ทีนี้เมื่อผู้ปฏิบัติใด สามารถศึกษาจิตดูจิตจนรู้จากธรรมชาติของจิตชัดเจนแล้วนะคะ ขั้นต่อไป ขั้นที่2ที่3ที่4ของหมวดที่3หรือขั้นที่10 11 12ของหมวดที่3นี้ของอานาปานสติทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการทดสอบ กำลังของจิต หรือกำลังของการปฏิบัติว่าจิตนี้จะสามารถ บังคับควบคุมจิตให้อยู่ในอำนาจได้เพียงใด พอรู้แล้วทีนี้ก็จะดูมันละว่าเราจะควบคุมได้เพียงใดท่านจึงบอกว่าในขั้นที่2ของหมวดที่3หรือขั้นที่10ของอานาปานสติ ให้ลองบังคับจิต ให้บันเทิงปราโมทย์ จิตมันกำลังจะอยู่ในภาวะใด ก็แล้วแต่ แต่บังคับคือกระทำให้มันเกิดอาการบันเทิงปราโมทย์ขึ้นภายใน บันเทิงปราโมทย์ก็คือ ปิติยินดีเริงร่านั่นแหละบันเทิงปราโมทย์ฉะนั้นอาการของบันเทิงปราโมทย์จิตมันต้องฟูขึ้นฟูขึ้น บังคับให้มันฟูขึ้นฟูขึ้นฟูขึ้นทีละน้อยแล้วก็มีความร่าเริงยินดีอยู่ในนั้นด้วยนะในอาการของฟูขึ้นร่าเริงยินดีบันเทิงปราโมทย์เพราะพออกพอใจได้อย่างใจอะไรต่ออะไรต่างๆบังคับทุกขณะที่หายใจเข้าและออกนะคะยังไม่ทิ้งลมหายใจทุกขณะที่หายใจเข้าและออกจดจ่อจิตเข้าไปข้างในบังคับให้มันมีอาการของความร่าเริงบันเทิงปราโมทย์แล้วก็จะสักนานเท่าใดก็แล้วแต่แต่ให้จิตนี้สัมผัสกับความรู้สึกที่เป็นปิติปราโมทย์บันเทิงปราโมทย์อยู่ตลอดเวลา จะนานสักเท่าใดก็แล้วแต่พอใจ ทุกขณะที่หายใจเข้าออกให้สัมผัสกับอาการของความรู้สึกบันเทิงปราโมทย์ ถ้าทำได้ก็แสดงว่าบังคับควบคุมจิตได้พอสมควร ทีนี้ลองต่อไปอีกว่าจะควบคุมได้จริงไหมในขณะที่มันฟูฟ่องปราโมทย์เริงรื่นอยู่นั้นก็บังคับให้ สงบตั้งมั่นคือให้เป็นสมาธิ จากขณะที่กำลังสนุกสนานเนี่ยให้นิ่งให้สงบให้เป็นสมาธิ ควบคุมให้นิ่ง ให้เป็นจิตที่อยู่ในภาวะของความเป็นสมาธิ คือมั่นคง หนักแน่น นิ่ง สงบ และทุกขณะที่หายใจเข้าและออกก็ให้จิตย้อนไปสัมผัสกับความเป็นสมาธิของจิต ที่เกิดขึ้นภายในนั้นทุกขณะ จะนานเท่าใดก็สุดแล้วแต่ความพอใจของผู้ปฏิบัติ ถ้าหากว่าควบคุมได้นานแต่ละอาการควบคุมได้นานก็แสดงถึงกำลังของความควบคุมนั้นมีมาก อันเป็นผลจากการปฏิบัตินั่นเองนะคะ ทีนี้พอจิต สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิบังคับมันได้ ขั้นสุดท้ายก็ทดลองต่อไปว่า ทีนี้ให้เป็นจิตปล่อย ให้เป็นอิสระ ไม่ต้องนิ่งไม่ต้องสงบอย่างนั้นแต่ว่าเป็นจิตที่เป็นอิสระ คำว่าอิสระนี้ก็หมายความว่าปลดเปลื้องจิต ที่ตกเป็นทาสของกิเลสของตัณหาของอุปาทาน ของความอยากได้โน่นได้นี่ของเวทนาปลดเปลื้องมันให้เป็นจิตที่เป็นอิสระ เพราะฉะนั้นความเป็นอิสระที่ปลดเปลื้องออกไปเสียจากสิ่งที่ ผูกมัดรัดรึงเหล่านั้น ก็ย่อมจะเป็นจิตที่เป็นอิสระอยู่ด้วยความ สงบเยือกเย็นผ่องใส เป็นจิตที่อยู่เหนือ ความยึดมั่นถือมั่น เป็นจิตที่อยู่เหนือการจะเอาโน่นเอานี่อย่างใจ เป็นจิตที่มีความว่างเบาสบาย บังคับมันว่าให้อยู่ในลักษณะนี้ ทุกขณะที่หายใจเข้าและออกแล้วก็ ให้จิตนั้นสัมผัสกับอาการของ จิตปล่อยที่เป็นอิสระเพราะปลดเปลื้องจิตออกจากสิ่งที่รัดรึงเหล่านั้นได้ ทุกขณะที่หายใจเข้าและออก จะนานเท่าใดก็แล้วแต่พอใจ แล้วแต่ว่าจะสามารถควบคุมมันได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่า ต้องการให้จิตเป็นไปในลักษณะใดสามารถควบคุมได้สั่งได้อย่างนี้ นั่นแสดงว่าผู้ปฏิบัติบรรลุถึงความสำเร็จของการปฏิบัติในหมวดที่3แล้วคือสามารถควบคุมจิตได้เป็นนายของจิต และจิตนี้ก็จะ พร้อมอยู่ด้วยสติสมาธิและปัญญาในระดับหนึ่ง เป็นจิตที่สะอาด ละเอียด ใส เพียงพอที่จะใช้เป็นพื้นฐานในการที่จะพิจารณาธรรม ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดประณีตอย่างยิ่ง อันเป็นการปฏิบัติในหมวดที่4ซึ่งจะเป็นการปฏิบัติที่เน้นในเรื่องของวิปัสสนาภาวนาโดยเฉพาะ นี่ก็จบเรื่องของหมวดที่3การปฏิบัติของหมวดที่3ทีนี้ถ้าผู้ปฏิบัติเกิดสงสัยว่าจะทำได้หรือบังคับจิตให้ปราโมทย์บังคับจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิบังคับจิตให้ปล่อยเป็นอิสระปลดเปลื้องจากสิ่งที่รึงรัดผูกพันทั้งปวง ทำได้ ทำได้ด้วยอย่างไร ด้วยการที่ผู้ปฏิบัติสามารถควบคุมในขั้นแรกได้นั่นคือควบคุมลมหายใจได้การที่เราควบคุมลมหายใจได้ทีละน้อยนี่คือการสร้างพลัง สร้างพลังทางจิตให้เกิดขึ้นทีละน้อยละน้อยละน้อยจนสามารถควบคุมจิตตัวเองได้ กำลังโกรธหยุดโกรธ บางทีไม่ต้องใช้ลมหายใจไล่เลย หยุดไม่ให้โกรธเป็นจิตนิ่งบังคับให้ยิ้ม ยิ้มได้ ยิ้มทั้งข้างนอกข้างใน ไม่ใช่ยิ้มแต่ใบหน้า บังคับให้เป็นจิตว่างไม่เอาขณะนี้ไม่เอาสามารถทำได้ แต่จะทำได้หรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับความสำเร็จความชำนาญในการปฏิบัติหมวดที่หนึ่ง ฉะนั้นก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่าการปฏิบัติหมวดที่หนึ่งมีความจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติซ้ำซาก จนกระทั่งเกิดความสามารถในการควบคุมได้จริงๆแล้วก็จะเป็นบันไดให้ควบคุมอย่างอื่นต่อไป ฉะนั้นที่ถามถึงการที่จะสร้างพลังจิตนะฮะจะสร้างกันได้ไหมทำกันได้ในหมวดที่3นี่แหละ ถ้าเราจะฝึกมันให้ถึงที่ ถึงที่ก็คือเอาจริงกับมันถึงที่จริงๆได้จริงๆก็จะเป็นการสร้างพลังจิตให้เกิดขึ้น ผู้ที่คิดอยากจะควบคุมคนอื่นนั่นนะคะ ท่านก็สอนว่าจงควบคุมตัวเองเสียก่อนใช่ไหมคะ ถ้าเราควบคุมตัวเราเองไม่ได้ เราจะไปควบคุมคนอื่นได้อย่างไร นอกจากจะไปใช้อำนาจโทสะเขาควบคุมเขา มันก็ได้เพียงชั่วประเดี๋ยวประดาวเขาไม่กลัวนาน แต่ถ้าเราใช้อำนาจ ของจิตที่พร้อมด้วยสติสมาธิปัญญา มันเป็นการควบคุม ด้วยธรรมะเพราะฉะนั้นการควบคุมเช่นนี้มันยืนนาน แล้วก็มันเป็นการควบคุมที่ไม่เป็นการเบียดเบียนด้วย ฉะนั้นก็จงทราบเถิดว่าการปฏิบัติอานาปานสตินี้ จะเห็นว่าเราเริ่มปฏิบัติจากข้างนอก คือจากกายที่หยาบๆแล้วก็ค่อยๆเข้าสู่เวทนา ที่เป็น ครึ่งหยาบครึ่งละเอียดที่ว่าครึ่งหยาบครึ่งละเอียดเพราะเวทนามองไม่เห็นไม่ใช่สิ่งที่มีรูปร่างแต่เราสัมผัสได้และเราก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเวทนาตลอดชีวิตของเราพอพูดถึงมันเราก็พอจะมองเห็นว่ามันเป็นอะไรอะไร นี่ก็เรียกว่าจากหยาบเข้าสู่สิ่งที่ครึ่งหยาบครึ่งละเอียดแล้วก็ต่อไปถึงสิ่งที่ละเอียดลึกคือจิต ซึ่งไม่มีรูปไม่มีร่างให้เราที่จะแตะต้องสัมผัสได้และพอต่อไปที่สุดในหมวดที่สี่ก็จะเข้าไปถึงสิ่งที่ลึกที่สุด ประณีตที่สุด นั่นก็คือเรื่องของธรรมะ ซึ่งจิตใจที่ยังหยาบกระด้าง แล้วก็ยังมัวเมา ในการตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทาน ไม่สามารถจะพิจารณาธรรมได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องค่อยๆพัฒนาจิต ที่วุ่นวายสับสน ให้เป็นจิตที่สงบตั้งมั่น จิตที่รวนเรซัดสายให้ตั้งมั่น และในขณะเดียวกันก็ทำจิตที่ขุ่นมัวให้ค่อยๆใสสะอาด พร้อมอยู่ด้วยสติสมาธิปัญญาแล้วจึงจะใช้จิตเช่นนี้พิจารณาใคร่ครวญธรรมต่อไป ก็หวังว่าคงจะได้พยายามทำความเข้าใจนะคะ ถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่ายังไม่เข้าใจสงสัยก็ลองใคร่ครวญ ดูด้วยตนเองข้างใน ย้อนใคร่ครวญ ดูข้างในด้วยสติที่เราได้สร้างให้เกิดขึ้นแล้ว แล้วถ้าหากว่ายังไม่แจ่มแจ้งก็โปรดเขียนคำถามเอาไว้ถามได้ในวันที่10แต่อย่าเพิ่งรีบเขียนคำถามพยายามที่จะศึกษาหาคำตอบด้วยตนเองก่อนแล้วคำตอบที่ได้ด้วยการค้นหาด้วยตนเองนั้นจะชัดเจนยิ่งกว่าคำตอบที่มาจากผู้อื่นนะคะ และในวันนี้ก็ขอได้ กรุณาปฏิบัติหมวดที่1ต่อไปให้ช่ำชองยิ่งขึ้น ขั้นที่1 2อาจจะผ่านไปโดยไม่ต้องช้ามากแต่ขั้นที่3ทำให้มาก เพื่อหาความชำนาญให้ได้ และพอเหนื่อยก็ไปขั้นที่4เพื่อหาความสงบ ก็กลับไปกลับมากลับไปอย่างกลับมาอย่างนี้ก็จะได้ทั้งความชำนาญและผลที่สุดก็จะค่อยๆสามารถควบคุมลมหายใจได้เรียกว่าเป็นนายของลมหายใจนะคะ ขอเชิญพักนะคะ